รถแทรกเตอร์ Hela รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้เปิดตัวพร้อมรูปลักษณ์ใหม่กำลังที่เพิ่มขึ้น และการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับความทนทานที่ทำให้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรและผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ รุ่นใหม่นี้ยังคงสืบทอดความโดดเด่นของแบรนด์ Hela โดยเน้นที่ประสิทธิภาพความประหยัดและความสะดวกสบายของผู้ใช้งานมีการปรับปรุงหอไลจุดจากรุ่นก่อนหน้าทำให้เหมาะสมสำหรับผู้ที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ในปี สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่โดดเด่นคือเครื่องยนต์ของ Hela สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบให้กำลังประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นอุมไมเอกนอเครื่องยนต์นี้ออกแบบมาเพื่อให้แรงบิดสูงและการส่งกำลังที่ราบรื่น เหมาะสำหรับงานเกษตรหลายประเภท เช่นไถพรวนเก็บเกี่ยวและลากจูงเครื่องยนต์ยังผ่านมาตรฐาน บี เอส วี ไอ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปล่อยไอเสียน้อยลง ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงใหม่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและลดต้นทุนในการใช้งานระยะยาว ระบบเกียร์ของรุ่นนี้เริ่มต้นด้วยเกียร์เดินหน้า แปด เกียร์และถอยหลัง สอง เกียร์ โดยมีตัวเลือกเกียร์ซิงโครนัส สิบสองบวกหนึ่ง สอง หรือเกียร์คลานในรุ่นที่สูงกว่า ช่วยให้เกษตรกรเลือกให้เหมาะกับการใช้งานเฉพาะด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ คลัตช์เป็นแบบคลัตช์คู่ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและส่งกำลังได้ดีขึ้น ด้านระบบไฮดรอลิกก็โดดเด่นเช่นกัน โดยมีความสามารถยกได้สูงสุดถึง สองพัน กิโลกรัม ซึ่งเหมาะสำหรับงานหนักมาพร้อมระบบควบคุมแบบ Position และ Draft Control เพื่อการใช้งานกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเครื่องไถพรวนจอบหมุนหรือเครื่องไถ โครงสร้างของแทรกเตอร์รุ่นนี้มีความแข็งแรง ทนทานมาพร้อมเพลาหน้าและเพลาหลังแบบ Heavy Duty ที่รองรับสภาพงานเกษตรหนักตัวถังแกร่งและทนทานเหมาะกับการใช้งานระยะยาวมีระยะใต้ท้องรถเพียงพอสำหรับพื้นที่ต่างระดับ และรัศมีวงเลี้ยวที่แคบช่วยให้ควบคุมได้ง่ายแม้ในพื้นที่จำกัด การออกแบบภายนอกของรุ่น สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้น โดยไม่สูญเสียความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hela กระจังหน้าใหม่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนอากาศและการระบายความร้อน ไฟหน้าและไฟเลี้ยวแบบเลดให้แสงสว่างชัดเจนขึ้นในเวลากลางคืน ฝากระโปรงหน้ามีรูปทรงที่ลู่ลมและช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ พื้นผิวสีและการประกอบได้รับการปรับปรุงจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ภายในห้องคนขับให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งแบบดีลักซ์สามารถปรับระดับและรองรับหลังส่วนล่าง ช่วยลดอาการเมื่อยล้าระหว่างการทำงานเป็นเวลานาน พวงมาลัยเป็นแบบ power ทำให้ควบคุมง่ายขึ้นแม้ขณะทำงานในพื้นที่ทุรกันดาร แผงหน้าปัดผสมระหว่างดิจิทัลและอนาล็อก แสดงข้อมูลสำคัญเช่นรอบเครื่องระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และอุณหภูมินอกจากนี้ยังมีพอร์ตชาร์จโทรศัพท์มือถือ และมีระบบเสียงให้ในบางรุ่นเพิ่มความสะดวกให้ผู้ใช้งาน ด้านความปลอดภัยรุ่นนี้ใช้ระบบเบรกแบบแช่น้ำมัน ซึ่งให้แรงเบรกที่ดีและสึกหรอน้อยลง มีตัวเลือกติดตั้งโครงกันคว่ำ อาร์ โอ พี เอส โดยเฉพาะในรุ่นที่ส่งออกเพิ่มความปลอดภัยของผู้ขับขี่ขณะทำงานในพื้นที่ไม่เรียบ ในเรื่องการบำรุงรักษา Hela สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เข้าถึงจุดบริการได้ง่าย ฝากระโปรงหน้าสามารถเปิดได้กว้างเพื่อเข้าถึงเครื่องยนต์และจุดตรวจเช็คต่างๆ ตัวกรองน้ำมันกรองอากาศและชิ้นส่วนที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ อยู่ในตำแหน่งที่สะดวกทำให้การบำรุงรักษารวดเร็วขึ้น รอบการเข้าสู่นานขึ้นเนื่องจากใช้ชิ้นส่วนคุณภาพสูง ช่วยลดเวลาหยุดงานและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ข้อดีอีกอย่างคือความสามารถในการปรับตัวของ Hela สองพันยี่สิบหก สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์การเกษตรได้หลากหลาย เหมาะกับการปลูกพืชหลายชนิดเช่นข้าวข้าวสาลีอ้อยฝ้ายและผักต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรรายย่อยหรือผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์ แทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถรองรับงานหนักได้อย่างไม่มีปัญหา ราคาของ Hela สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และอาจสูงถึง สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นและระบบเกียร์ที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับฟีเจอร์ เครื่องยนต์ที่ประหยัดและความทนทานที่ให้มาเมื่อเทียบกับแทรกเตอร์ในระดับแรงม้าใกล้เคียงกัน แทรกเตอร์รุ่นนี้เริ่มได้รับความนิยมในตลาดต่างประเทศ เนื่องจากความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ มีอะไหล่สำรองพร้อมบริการหลังการขายที่ดีในหลายประเทศ รวมถึงมีตัวเลือกการผ่อนชำระและสินเชื่อจากหลายผู้ให้บริการเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่มีพลัง ทนทานและใช้งานได้หลากหลาย Hela สองพันยี่สิบหก คือการลงทุนที่คุ้มค่าในปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ช่วยให้งานเกษตรของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวล่าสุดของแทรกเตอร์ เปรียบเทียบเครื่องจักรและเคล็ดลับการเกษตรอัจฉริยะ Drive Vision คือปลายทางของคุณสำหรับทุกเรื่องราวของเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนโลกของคุณไปข้างหน้า